ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม อย่างเช่นตะกรุดรุ่นนี้ครับ ที่ทำให้ผมไม่ผิดหวังกับการลงทุนตะกรุดคู่นี้ครับ นี่คือตะกรุดรุ่นพิเศษ รุ่นเสาห้ามหาคง สร้างเมื่อปี 2562 จำนวนการสร้าง 2,000 ดอก ที่มีการจัดสร้างที่วัดศรีทรงธรรม จังหวัดนครสวรรค์ และปลุกเสกโดยหลวงพ่อสุพจน์ จันทูปโม แห่งวัดศรีทรงธรรม จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นพระเกจิสายเหนียวคงกระพันชาตรีผู้โด่งดังอีกรูปหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับตะกรุดรุ่นนี้สร้าง 2,000 ดอก และก็เป็นที่ต้องการและที่สนใจของลูกศิษย์ลูกหาของท่านอย่างมากมายนะครับ ตะกรุดรุ่นเสาห้ามหาคงปี 2562 นี้ ต่อมาทางวัดดอนเมืองพระอารามหลวงกรุงเทพได้เอามาให้ญาติโยมและผู้สนใจได้เช่าหาและบูชาที่วัดดอนเมืองนั่นเองครับ นี่เป็นที่มาที่ไปของความเสี่ยงนะครับ ตะกรุดรุ่นนี้ออกจากวัดในราคา 499 บาท แต่ปัจจุบันราคาพุ่งขึ้นหลัก 2,000 อัพแล้วนะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ เวลาไม่กี่ปีนะครับ ก็สามารถพุ่งขึ้นมาถึงหลัก 2,000 ต้นๆ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับสำหรับตะกรุดรุ่นใหม่ อย่างเช่น ตะกรุดรุ่นเสาห้ามหาคง ปี 62 ของหลวงพ่อสุพจน์ จันทูปโม แห่งวัดศรีทรงธรรม จังหวัดนครสวรรค์นี้นะครับ ตะกรุดรุ่นนี้จะมีการตอกลายเซ็นของหลวงพ่อสุพจน์ จันทูปโม หรือ signature ของท่าน และมีการตอกโค้ดกำกับทุกองค์ทุกดอกนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษที่มี signature ของหลวงพ่อเป็นประกันนะครับ มีการม้วนแบบนี้นะครับ การพับม้วนและก็มีการตัดแต่งปลายตะกรุดทั้งสองข้างนะครับ เหมือนการม้วนตะกรุดให้พอดีและสวยงามแบบที่เราเห็นกันตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ และตะกรุดรุ่นนี้ก็ปลุกเสกพร้อมกับเบี้ยแก้เบี้ยกันรุ่นสิทธิมหาเวทของหลวงพ่อสุพจน์ด้วยนะครับ ส่วนเบี้ยครูนั้นมีการจัดสร้าง 14 ตัว ส่วนเบี้ยกลางมีการจัดสร้าง 600 ตัว เบี้ยเล็กนั้นมีการสร้าง 100 ตัว เป็นวิธีเดียวกันที่ปลุกเสกตะกรุดรุ่นเสาห้ามหาคง รุ่นนี้ที่เป็นตะกรุดพิเศษนะครับนี่คือตะกรุดเสาห้ามหาคง2ดอก ที่ มีใน 2,000 ดอกนะครับถือว่าเป็นของดีที่ล้ำค่าน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับครับเรามาดูกันให้ชัดๆนี่คือ signature หรือลายเซ็นของ หลวงพ่อสุพจน์ จันทูปโมแห่งวัดศรีทรงธรรมนะครับเป็นลายเซ็นที่ชัดเจนและคมลึกนะครับสวยงามอย่างยิ่งสำหรับตะกรุด2ดอกนี้นะครับ และ ด้านนี้ก็จะเป็นโค้ดกำกับ หมายเลขของตะกรุดแต่ละดอกนะครับและฝั่งนี้ก็จะเป็นฉายาของหลวงพ่อสุพจน์ก็คือจันทูปโมนั่นเองครับตะกรุดรุ่นนี้มีความยาวประมาณ4นิ้วอุดด้วยผงพุทธคุณคุณต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้อุดเอาไว้และก็ปิดด้วยทองแผ่นหรือทองเปียวนี่นะครับทั้งสองฝั่งสองด้านนะครับดูกันให้ดีๆนะครับ จะมีความหนักพอสมควรนะครับ ถ้าจะพกพาหรืออาราธนาติดตัวก็คงใส่ ตลับหรือเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตะกรุดรุ่นนี้มีความหนักพอสมควรนะครับดังนั้นต้องใส่ตลับและ เลี่ยมกันน้ำไว้ให้ดีๆนะครับถ้าเกิดจะอาราธนาและพกติดตัวนะครับนี่คือตะกรุดเสาห้ามหาคง ของหลวงพ่อสุพจน์ จันทูปโมแห่งวัดศรีทรงธรรมพร้อมลายเซ็นหรือ signature ของหลวงพ่อเป็นประกันนะครับ เพราะหลวงพ่อเป็นพระเกจิสายเหนียวคงกระพันชาตรีผู้โด่งดังอีกรูปหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ใครมีครอบครองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับอย่างเช่นตะกรุดรุ่นนี้ครับตะกรุดที่ลูกศิษย์ลูกหาสายตรงและลูกศิษย์ของท่านตามเก็บกันอยู่นะครับเพราะมีการสร้างจำนวนจำกัด 2,000 ดอกเท่านั้นเองครับนี่คือตะกรุด2ดอกในจำนวน 2,000 ดอกนะครับและผมจุนพันล้านได้เอามาเป็นองค์ครูในคลิปนี้ให้ทุกท่านได้ดูและศึกษา เรียนรู้ร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับนี่ซองเดิมๆของตะกรุดรุ่นนี้นะครับกันให้ดีๆนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับจากผมจุนพันล้านขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตาม